กลับมาพบกันอีกครั้งกับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ ขอต้อนรับประธานาธิบดีคนที่ 47 ของสหรัฐอเมริกา เหมือนจะใหม่แต่หน้าเก่า โดนัลด์ทรัมป์ แต่ระวังไว้ด้วยค่ะคนแก่ทุกท่าน อย่าเห็นเป็นเรื่องตลกสำหรับลูกหลานใดๆ เพราะมิจฉาชีพอิงกระแสทรัมป์ร่วมหลอกดูดเงิน เราจะมาแฉและหาทางป้องกันกับตอนนี้กันค่ะ ซึ่งทรัมป์นั้นเป็นประธานาธิบดีที่ประกาศกร้าวแล้วว่ายุคทองของอเมริกาเริ่มต้นขึ้นแล้ว ดังนั้นเหล่ามิจฉาชีพโจรออนไลน์ทั้งหลายก็จะร่วมเกาะกระแสไปด้วย หลายท่านอาจจะจำได้ว่ามันมีการทำเหรียญคริปโตทรัมป์กับภรรยา ซึ่งตอนนี้ราคาก็พุ่งสูงมหาศาล มูลค่ารวมขยับลิ่วกันมาก ตรงนี้แหละค่ะที่อาชญากรไซเบอร์อาจจะหาช่องทางหลอกเอาเงินเราได้ โดยวิธีการก็คือพวกมันจะใช้มุกเดิมๆ เปิดเพจ Facebook และชักชวนลงทุน โดยการบอกว่ามีเหรียญคริปโตราคาดีของทรัมป์มาจำหน่ายในราคาไม่แพง เพราะได้มาในราคาถูก ทีนี้นักลงทุนที่ไม่ได้ศึกษาอะไรเลย หวังจะรวยมุ่งซื้อเอากำไรแบบไม่มองโลกให้รอบด้าน ก็อาจจะเข้าใจผิด ติดต่อเพื่อขอซื้อกันไป โดยไม่รู้ว่าเหรียญคริปโตมันคืออะไร ผลก็จะนำพาไปสู่การหลอกขั้นต่อไปค่ะ โดยมิจฉาชีพจะเสนอราคาและวาดฝันว่าเอาไปขายได้เงินมหาศาลแน่ แต่ก่อนอื่นให้โอนเงินมาซื้อหรือมาจองก่อนจำนวนไม่แพงบ้างก็หลักพันพอเหยื่อโอนไปก็มีวิธีการหลอกดำเนินต่อไปค่ะ โดยอาจแบ่งเป็นอ้างว่าขั้นตอนการซื้อติดปัญหาต่างๆ นานา ให้โอนเงินมาเพิ่ม จากหลักพันเหยื่อบางรายอาจสูญพุ่งไปเหยียบแสน โดยไม่เคยได้รับเหรียญของทรัมป์เลยแม้แต่น้อย กว่าจะได้สติเงินทองของตัวเองก็หมดไปพอจะติดต่อกลับหามิจฉาชีพ ปรากฏว่ามันบล็อกช่องทางการติดต่อทั้งหมดโอนเงินขยับจากบัญชีม้าหลายทอดไล่ตามก็ไม่ทันแล้วค่ะ อีกประเภทนะคะง่ายๆแต่รวบลัดคือให้โอนเงินซื้อแล้วส่งเหรียญมาให้พอได้เงินสักหลักพันก็บล็อกไปเลยไม่ติดต่อกลับมาอีกเรียกว่าหลอกครั้งเดียวแล้วเลิกงานหาเหยื่อรายใหม่ต่อไปไม่เลิกได้แค่หลักพันก็คุ้มแล้วค่ะเนื่องจากเหยื่อหลายรายพอเห็นว่าโดนไปปริมาณเท่านี้ก็คิดไปล่วงหน้าว่าตำรวจอาจจะไม่ตามจึงไม่แจ้งความซึ่งเป็นโอกาสอันดีให้มิจฉาชีพใช้หลอกเหยื่อรายอื่นต่อไปได้ค่ะ วิธีการป้องกันก็คือทุกท่านคะเหรียญทรัมป์ที่ราคาพุ่งนั้นมันไม่ได้ซื้อขายกันง่ายๆเหมือนอาหารในตลาดสดค่ะเจอใครทักมาเชิญชวนอะไรมาอย่าไปหลงกลเด็ดขาดยิ่งให้โอนเงินอะไรด้วยให้ถือว่าปลอมเอาเป็นว่าไม่มีใครมาขายใน Facebook อย่างง่ายดายแน่นอนอย่าหลงกลโดยเด็ดขาดค่ะ อีกประเภทที่คนแก่ต้องระวังนะคะคือทรัมป์หลอกขอเงินบริจาคค่ะคนแก่บางรายที่ฟังภาษาอังกฤษได้อาจพลาดท่าฟังเสียงปลายสายแล้วคิดว่าเป็นทรัมป์เนื่องจากอาชญากรใช้ AI และ Deepfake สร้างหน้าและเสียงทรัมป์ปลอมหลอกลวงเรื่องราวสารพัดอ้างนู่นอ้างนี่เพื่อหวังให้อีกฝ่ายหลงกลโอนเงินไปค่ะแน่นอนว่าคนแก่บางรายไม่ชำนาญเทคโนโลยีไม่เท่าทันสื่อไม่รู้เรื่องโลกรอบตัวเผลอกดโอนเงินไปอาจพลาดท่าได้ค่ะ ลูกหลานต้องระวังย้ำเตือนว่าบุรุษที่มีอำนาจมากที่สุดในโลกอย่างโดนัลด์ทรัมป์คนที่สามารถประกาศภาวะฉุกเฉินในประเทศตัวเองได้สั่งยกเลิกอะไรได้มากมายเซ็นคำสั่งทีมีผลกระทบคนนับล้านไม่มีทางโทรมาหาพวกเราราษฎรคนธรรมดาอย่างง่ายๆแล้วมาหลอกลวงอะไรต่างๆนานาดังนั้นต้องเตือนไว้ว่ามุกหลอกง่ายๆแบบนี้อย่าหลงกลโดยเด็ดขาดค่ะ สุดท้ายนี้ทรัมป์จะอยู่กับโลกใบนี้ไปอีกอย่างน้อย 4 ปี จำไว้นะคะ สิ่งที่เขาพูดอะไรบางอย่างอาจจะไม่จริง อาจจะสร้างความวุ่นวายไปได้ ก็ต้องใช้สติด้วย เพราะมิจฉาชีพอาจจะใช้มุกของทรัมป์อีกมากมายไปหลอกลวงเอาเงินทองของประชาชน จำไว้นะคะ คนแบบทรัมป์ป่วนโลก แต่ไม่ป่วนคนไทยด้วยการแชทหาอย่างแน่นอนค่ะ ย้ำอีกครั้งว่าอย่าหลงกลโดยเด็ดขาด ทางนี้นะคะไม่ชัวร์ไม่โอน เรียนรู้การเป็นพลเมืองในโลกดิจิทัลที่ปลอดภัย ผ่านแอปพลิเคชันอุ่นใจไซเบอร์ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับจุดเกิดเหตุเคสไซเบอร์ตอนต่อไปค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ คุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ